เออเราทาโลดแล้ว อ่าวันนี้ก็จะไปนั่งรอส่งลุงก่อนนะคะ
นี่ได้มาตรงย่าง
ก็ นี่ค่ะ อ่าท่านปู่ก็สง่าผ่าเผยนะคะ
เพื่อนมาเอาโทรศัพท์ไป รอส่งลุงลูกเนี่ยมาเอาโทรศัพท์มาขึ้น
รอก่อนเนาะ
นี่นี่โทรศัพท์อยู่นี่ลูก
อ่ารอส่งลุงก่อน
อืมอ่ะ ไป เอาเก้าอี้มานั่งด้วยบอก
เอาเก้าอี้มานั่งด้วยนะคะขาไม่ค่อยดี นูนลุงก็กำลังจะมานะคะ มารอส่งลุงก่อนนะคะ อ่าอยู่ริมถนนนี่แหละ โอ้ยขอโทษเด้อ ยกขึ้นแล้ว <laughs> รอรอรอเผื่อจะออกมานะคะบรรยากาศนะคะยามเย็นนะคะ
คนรอ
ก็ โอ้ยท้องฟ้าทำไมอึมครึมอย่างนี้เนาะท้องฟ้าเนาะ อึมครึมนะคะ ไปทางนู้นนะคะนู่นนะคะ ท้องฟ้าสี ส้มนะคะออกมาทางทิศตะวันตกก็ โอ้โหนะคะท้องฟ้าท้องฟ้านะคะ
ยังไม่ได้ออกมาอยู่
เกือบใส่ตุ้มหูบ่ได้ครอบบ่ได้ใส่ดุน
มันไม่เป็นอะไรมันคัน
หูมันอยากตัน
ก็
มันสั่นติ
ไปทางปู่นะคะ
มันคัน
รูมันอยากตัน
โอ้โ
บ่
รู้จัก
ห
เอ้ย
แม่เพียนก็อยากใส่สีม่วงเหมือนเพื่อน
แม่เพียรสวยมากเลยวันนี
สีม่วงก็สวยนะ
้
เนาะมันเป็นวันอะไรนะ
คะ
รู้สึกภูมิใจที่ได้มาคุกๆอยู่กับลุง คือ
จ้า
นั่นแหละ
ตอนไปมุกดาหารเราไม่ได้ไปด้วยใจเฮากับ
อย่าไป เออ
รอหาแม่เพียรอยู่แต่คิดว่าแม่เพียรไปไม่ได้เพราะว่ามีลูกเอ่อหลานนะคะมีหลานไปโรงเรียนนะคะ
มีหลาน
ตัวเล็กนี่ก็มันเนี่ยเปิดโรงเรียนวันแรกวันนี้
อืม
นี่โอ้
ดูเพิ่นแต่งตัว
ไปโรงเรียนใช่ไหมครับปไหนแล้วครับ
ปสอง
โอ้
สองครับ
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปสอง
มาลูกมามาเอากล้องมาให้แม่ดิ
กล้องมาแม่
มาแล้วมาแล้วเหรอ
เออไปหายาง
มาแล้วเหรอ
ออกมาแล้วรถมา
โอ้ไฟเมงเมงอยู่นะคะ
โอ้สันลุงมาแล้ว
อ่าไฟนะไฟไฟส่องไฟส่องก่อนนะคะ
องครักษ์นะคะองครักษ์ พิทักษ์ลุงพลนะคะคือบอสนาที
ที่จริงเราไปอยู่ เราไปอยู่ฝั่งนั้นไปคนขับอยู่ฝั่งนั้น มาเด้อแม่มาเด้อ
ขับอยู่ฝั่งนี้
ฮะ
คนละฝั่งฝั่งนี้ป้าแตน
ว่า คนขับอยู่ฝั่งนี้วะ
ใครบอก
หึเอาแม่นบอก
ขับอยู่ฝั่งนี้
ลง
ฝั่งโน้น
โบแมน
แม่นบอก
ทางนี้
อ้าวแม่นบอกไปสนะไป
อ่ามาแล้ว
โอ้โห
สนะไปสนะ หลงมุมหลงมุม
มาแล้วมาแล้วนะคะ
หลงทาง หลงผิดทางให้ย่าอาชีอยู่ทางนั้น
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ
โชคดีค่ะ
อ่าบ๊ายบาย อ่าเดินทางปลอดภัยนะคีะ
โชคด เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ปลอดภัยค่ะ
อ่า เดินทางปลอดภัยนะคะลุง
นึกว่าแอดชัยขับ
ครับครับ
ก็ โอ้โห
ของที่ร้านกาแฟมีอะไรบ้าง
กับครู กับปู่กรนะคะ
ของที่ร้านกาแฟมีอะไรบ้าง
เดินทางปลอดภัยเด้อลุงเด้อ
ของที่ร้านกาแฟนะ บอกคุณ
อ่าเดินทางปลอดภัย
ไปร้านกาแฟก่อนบ่
ไปลงร้านกาแฟได้ป่ะเนี่ย ว่าอะไรบ้าง
อืม กราบปู่ก่อน
อืม หนูไปไหม
เดินทางปลอดภัย
เออ หนูจะไปล่องกรุง
ทั้งไปทั้งกลับเดินทางปลอดภัย
เออ
จ้ะ ส่งลุงนะคะ จิโกะก็ไปด้วย
แน่นอน
ไปส่งคุณตุ๊กกี้ที่ขอนแก่นนะครับ
เดิน
อ๋อ
อ๋อ เดินทางปลอดภัยด้วยลูกเด้อ
แล้วก็รับจิโกไปอาเดินทางปลอดภัยนะ
เดินทางปลอดภัยขาไปขากลับด้วย
<chuckles> อย่า อย่าอย่าไปซนหมาอีกนะ <laughs>
<laughs> ก็ลุงก็ขอพรนะคะ
ค่ะ
ลุงก็กราบปู่นะคะ ขอพรจากปู่แล้วก็กราบปู่
ในบ้าน
เดินทาง
ย่าอาชีดูดิ เจ้าจะไปนอนที่ไหน
ค่ะ
เออไปนอนบนประแตนก็ได้ บนนอนอะไรอยู่บนประแตน
ได้ค่อยนอน
เออ
ค่อยนอนนอนได้ ค่อยโอ้แอร์มันลง
อย่า อย่า มันไม่ทำอะไรหรอกลูก
มันไม่ทำอะไรอย่าไปใกล้มันนะลูกนะ อย่าไปจับปากมันนะ
เดินทางปลอดภัยเด้อทีมงาน
ของของเตรียมเตรียมให้ป้าแตน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ของมนโอมหอมซับนะคะ ทีพีสกินค่ะ เจลรั่มนะคะ เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะคะเจลคอฟฟี่ไวท์สีเต้าเป็นแผ่นนะคะ
ไปแล้วนะคะ
ทีพีคอฟฟี่นะคะ โกโก้นะคะ เสื้อองค์ปู่ปริจิตรนาคราชนะคะ อ่า ไปแล้วนะคะทุกคนก็ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
อาจิโกก็ไปด้วยนะคะ จิโกสงสัยจะไปขอนแก่น
จิโกก็ไป ไปขอนแก่นส่ง อ่า ภรรยาเขา
จ้าเขาก็ไปพักอยู่ตรงโน้นนะคะ เวลากลับมาก็ลุงพลก็อาจจะมารับจิโกด้วยนะคะ อ่านะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ นู่นไปแล้วไปแล้วนะคะ โชคดีนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ไฟจุดนั่น เปรี้ยว เปรี้ยว หุ่นไฟ ก็ท้องฟ้าก็สวยนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ